ขั้นตอนการสัมภาษณ์นะคะของสายการบิน Air Asia กันนะว่าล่าสุดเนี้ย Air Asia เอฟ ดี นะก็คือ Air Asia ธรรมดาเนี่ยเขารับสมัครลูกเรือเขามี process อย่างไรบ้างเผื่อว่าน้องจะได้เอา process เนี้ยไปลองอาดูว่าในรอบต่อไปที่จะถึงเนี้ยมันจะประมาณไหนมันจะได้เตรียมตัวกันถูกนะคะอ่ะแน่ๆแหละเขาก็ต้องมีการที่เราจะทุกคนจะต้องไป assessment day กันกับของสายการบินอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนจะไป assessment day นั้นเนี่ยทุกคนต้องสมัครออนไลน์ก่อนนะดังนั้นเนี่ย resume นั้นก็เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องทำให้มันแบบ outstanding เพื่อที่ให้เขาเรียกเราไปในวัน assessment day พอไปวัน assessment day ปั๊บอันดับแรกเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องเช็คเอกสารเราว่าเอกสารเราถูกต้องหรือเปล่าชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงแล้วที่นี่มันจะเป็นแบบเหมือนกับว่ามีเส้นให้อะถ้าใครไปยืนแล้วหัวเลยก็คือผ่านเลย ก็คือเริ่มแรกเนอะในวัน assessment day เนี่ยตอนแรกสุดเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นในการสัมภาษณ์เราด้วย group discussion ก่อน ปกติสายการบินอื่นเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากการสัมภาษณ์ pre screen ทั่วไป แต่ที่นี่ไม่เว้ย ที่นี่เริ่มจากการทำเป็น group discussion ซึ่ง group discussion ที่นี่นั้นก็แตกต่างจากสายการบินอื่น เพราะว่าที่อื่นเนี่ยก็จะเป็นการให้ topic มาแล้วให้เรา discuss กันใช่ไหมคะ แต่ที่เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นการเล่น activity ด้วยกัน เป็นการเล่นเกมด้วยกันอ่ะมันมีอะไรบ้าง มันประกอบไปด้วย สาม อย่าง อ่ะอย่างแรกก็คือว่าอ่าเป็นการทำ activity ที่เป็นกลุ่มละ สิบ คน เป็นการทำ activity ที่จัดกลุ่มละ สิบ คนนะคะ ซึ่งก็ให้แต่ละคนเนี่ย ทำด้วยกันก็คือว่านี่คือเป็น situation บนเครื่องบินนะ ผู้โดยสารกำลังมีปัญหา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ว สิบ คนนี้ต้องเข้าชาร์จในการแก้ปัญหาว่าคุณจะแก้ปัญหาอย่างไร เช่น ถ้าผู้โดยสารกำลัง เป็น ลมบ้าหมูกำลังชักอยู่ อย่างนี้แล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรอ่ะดังนั้นพวกเราก็ต้องเข้าชาร์จตรึดจ้าอ่ะ situation ที่ สอง ก็จะประมาณว่า วันนี้จะเป็นวันเกิดนะคะของหนึ่งใน passengers ของเรานะคะ ดังนั้นเราจะมีการอวยพรวันเกิดอย่างไรบ้าง ในกลุ่มเธอเนี่ยก็จะต้องทำซึ่งเขาจะมีอุปกรณ์มาให้ไม่ว่าจะเป็นเชือกฟางเอ่ยกระดาษเอ่ยกาวเอ่ยใด ๆ ก็ตาม เธอจะต้องมีหัวที่แบบ creativity ความคิดสร้างสรรค์ที่เธอจะทำยังไงก็ตามให้มันสนุกกับแก เข้าใจปะคือสายการบินเนี้ยเป็นสายการบินที่แบบ fun fun and friendly ดังนั้นน้องจะต้องทำให้กรรมการเห็นถึงความสนุก ความ joyful ความ cheerful และก็ความกล้าแสดงออกด้วย ดังนั้นก็ต้องมีการเต้นฮูเล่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 ก็ต้องมีการร้องเพลงเต้นรำอะไรก็ว่าไปนะคะ เพื่อที่ให้กรรมการเขารู้สึกแบบ เอ้ย enjoy the moment นะคะ และสุดท้ายก็คือเป็นกลุ่มที่ทดสอบภาษาอังกฤษจ้านะคะ เรียกว่า impromptu speech ก็คือว่ามีคำศัพท์มาให้นะคะ มีคำศัพท์มาให้ แล้วก็ให้เราเนี่ยพูดถึงคำศัพท์นั้นๆ เช่นคำว่า cheerful ร่าเริง professional มืออาชีพนะคะ Friendly ก็คือว่าเป็นคน friendly อะแก นั่นแหละ ดังนั้นเราเนี่ยก็จะต้องพูดจากคำศัพท์เนี่ยให้มันเชื่อมโยงกับ characteristic ของ cabin crew ของ Air Asia เช่น สมมติคำว่า cheerful เธอก็ต้องพูดว่าลูกเรือของ cabin เออ no no ลูกเรือของ Air Asia เนี่ยเขาเป็นคน cheerful อย่างไร เราก็อธิบายอธิบายไป ดังนั้นครูมองว่านอกเหนือจากเป็นการเช็คไหวพริบแล้วแล้วก็ยังเป็นการเช็ค language ability ด้วย ดังนั้นสิ่งนี้สำคัญมาก ดังนั้นใครที่สามารถผ่าน group discussion ไปได้ก็จะเข้าสู่รอบ final และซึ่งการจะผ่าน group discussion เนี้ยในกลุ่มหนึ่งสิบคนนะจะผ่านประมาณ หก คนนะจ๊ะอ่าครึ่งครึ่งค่ะ ผู้โชคดีเข้าสู่ final ตรึมรอบ final ละอ่ารอบ final เนี่ยมันก็จะเป็นการสัมภาษณ์ที่เป็นกรรมการ สอง คนต่อเราเพียงแค่คนเดียวนะคะ เขาก็จะให้เข้าไป candidate ห้องละห้องละสอง candidate นะคะ ซึ่งจะให้ candidate เนี่ยนั่งหันหลังให้กันนะคะ กรรมการก็จะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็อยู่ฝั่งนี้แบบนั้น ทีนี้วิธีการสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะเป็นการสัมภาษณ์ทั้งไทยแล้วก็อังกฤษด้วย เพื่อที่จะดูว่าตัวตนของเรานิสัยใจคอเราเป็นอย่างไรนะ และรวมถึงว่าใครก็ตามที่สามารถพูดภาษาท้องถิ่นได้อะเช่นภาษาเหนือภาษาใต้อย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราขายของเป็นภาษาถิ่นให้ฟังด้วยนะ แล้วก็เขาจะดูไหวพริบเราในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย เขาจะแบบมีการยก situation มาว่าเราเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไร ดังนั้นน้องก็จะต้องตอบให้ได้นะคะ รอบ final เนี่ยเขาจะเช็คอะไรบ้าง หนึ่ง ทัศนคติ สอง ไหวพริบ สาม อ่า mindset ว่าเราเป็นคนแบบไหน ฉะนั้นเตรียมพร้อมไปให้ดีนะ เมื่อผ่านทุกอย่างแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปรอผลตรวจสุขภาพได้เลย รอตรวจสุขภาพเลยเนาะ โดยที่ตอนนี้ไม่มีว่ายน้ำแล้วนะเธอเลิศอ่ะ